สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนการตั้งค่า ในการปิดหรือเปิดชื่อเพื่อนภายในทีม เมื่อเรามองเพื่อนจากหลังกำแพงครับ โดยเริ่มต้นก็กด อี เอส ซี กดฟันเฟือง กดที่เกม เลือกทีม ตรงบริเวณนี้ครับ Show Team Position in เอช ยู ดี ให้เลือกเป็น Show หรือ Off ครับ ตามที่เราต้องการเลยครับ ผมก็ตั้งเป็น Show Location and Equipment ครับ ซึ่งตัวเลือกนี้คือจะโชว์ชื่อหลังกำแพงและของที่เพื่อนมี อันต่อมาคือโชว์แค่ชื่อ อันสุดท้ายคือปิดครับ อันนี้คือปิด อันนี้คือโชว์ location สุดท้ายคือโชว์ชื่อและของครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับเกมเคาน์เตอร์ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าผมพอทราบก็จะช่วยตอบครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ